สวัสดีครับผมสำหรับคนที่ใช้ IG และ IG ไม่เด้งแจ้งเตือนอะไรเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นคนกดไลค์หรือว่าคนมาเม้นโพสต์ของเรานะครับมาดูวิธีแก้กันเลย อย่างแรกนะครับเมื่อเพื่อนๆอยู่บนหน้าจอเรียบร้อยแล้วนะให้หาเจ้าแอป IG ครับผม จากนั้นให้เพื่อนๆเนี่ยเอานิ้วแตะค้างไว้ได้เลย เขาจะขึ้นหน้าตาแบบนี้นะครับของบางคนอาจจะหน้าตาแตกต่างกันออกไปนะครับให้สังเกตที่รูปตัว i ตรงนี้ครับผมหรือว่าข้อมูลแอปให้เรากดเข้าไปได้เลย แล้วก็ให้เพื่อนๆเนี่ยเลื่อนลงมานิดนึงครับผมในส่วนของการแจ้งเตือนตรงนี้ให้เราแตะเข้าไปได้เลย ถ้าเกิดของใครเนี่ยตรงแสดงการแจ้งเตือนเขาปิดอยู่แบบนี้นะครับให้เรากดเปิดขึ้นมา แล้วก็ให้ลองเลื่อนลงมาดูครับผมทางด้านล่างตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดของเพื่อนๆเนี่ยมีอันไหนปิดอยู่นะครับก็ให้กดเปิดให้เป็นแบบนี้ทั้งหมดเลย ถ้าเกิดเปิดหมดเรียบร้อยแล้วนะครับตรงนี้เราก็ปิดหน้านี้ไปได้เลยแล้วก็เปิดแอป IG ขึ้นมาได้เลยครับ ในหน้าของแอป IG เนี่ยให้เพื่อนๆกดไปที่รูปโปรไฟล์ของเรานะครับของผมอยู่ตรงมุมขวามือด้านล่างตรงนี้ชึบ แล้วก็ กดไปที่เมนูขีดขีดขีด3อันครับผม จากนั้นกดไปที่การตั้งค่าหรือว่า Setting ที่เป็นไอคอนรูปฟันเฟือง แล้วก็กดไปที่การแจ้งเตือนนะครับที่เป็นไอคอนรูปกระดิ่ง ในส่วนนี้นะครับเมนูแรกเลยก็คือพักทั้งหมดนะครับสมมุติว่าถ้าเกิดไม่ได้ปิดแบบนี้อยู่นะครับนะตัวอย่างเนี่ยเดี๋ยวผมลองทำให้ดู ก็ให้เรากดปิดแบบนี้ได้เลย แล้วก็เมนูโพสต์สตอรี่และความคิดเห็นตรงนี้ให้เรากดเข้าไปครับ ถ้าเกิดของใครเนี่ยเมนูตรงนี้เนี่ยเป็นปิดอยู่แบบนี้นะครับ ก็ให้เรากดเป็นจากทุกคนหรือว่าจากคนที่ฉันติดตามได้เลยครับผม เลื่อนดูแล้วก็ไล่ปรับทุกอันเลยนะครับตรงนี้ แล้วก็กด back ออกมาครับชึบ ในส่วนของรีวก็ทำเหมือนกันครับผมกดเข้าไปแล้วก็กดเป็นเปิดนะครับ จากนั้นคนที่คุณติดตามและผู้ติดตามของคุณเนี่ย ก็ให้เรากดเข้าไปแล้วก็กดเปิดให้หมดเลย ต่อมาในส่วนของข้อความและการโทรก็ทำเหมือนกันครับผม ให้กดเข้าไปแล้วกดเปิดให้หมดเหมือนกันนะครับ แบบนี้ แล้วก็เมนูสุดท้ายนะครับที่เราจะทำก็คือการถ่ายทอดสดและวิดีโอให้เรากดเข้าไปครับแล้วก็เช็คดูนะครับว่ามีอันไหนปิดอยู่หรือเปล่าถ้ามีอันไหนปิดอยู่ก็เปิดให้หมดครับผม จากนั้นก็กด back กลับไปครับแล้วก็ back กลับไปใช้งาน IG ได้ตามปกติเลยเพียงเท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับคราวนี้นะครับ IG ของเพื่อนๆก็น่าจะเด้งแจ้งเตือนตามปกติแล้วนั่นเอง โอเคลองนำไปทำกันดูนะครับถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืม Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ในคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ